สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโน้ต เชิญยิ้มลั่นรู้สึกสงสารหนูเล็กอยู่ๆก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาเมื่อศิลปินนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างโน้ต เชิญยิ้มได้ไปเป็นแขกรับเชิญออกรายการร้องเพลงรายการหนึ่งดราม่าไปถึงหนูเล็กก่อนขึ้นเวทีก็มีการคุยกันแล้วและมันเป็นสูตรของตลกหลายคนจึงมองว่าเป็นการก้าวร้าวไม่มีสัมมาคารวะซึ่งเทปนั้นที่ตลกรุ่นใหญ่ไปออกนั้นต้องได้พบกับผู้เข้าร่วมรายการที่มาเซอร์ไพรส์อย่างแอน สิเรียมที่ไม่ได้เจอกันนานสิบปีหลังเคยร่วมงานเป็นพิธีกรคู่กันมีแขกรับเชิญเป็นหนูเล็กที่ไปร่วมสร้างสีสันในรายการแต่ด้วยความเป็นตลกอาจจะเล่นแรงด้วยคำพูดหรือการกระทำโน้ต เชิญยิ้มก็ออกมาเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าจริงๆมันเป็นสูตรของตลกแต่ด้วยความเป็นตลกเหมือนกันก็อาจจะเล่นแรงจนหลายคนมองว่าหนูเล็กเล่นก้าวร้าวหรือเปล่าก่อนขึ้นเวทีก็มีการบอกกันว่าเล่นให้เต็มที่วอนอย่าดราม่าไปด่าหนูเล็กเลยลงเวทีก็มีการขอโทษขอโพยกันพร้อมขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงทางด้านโน้ต เชิญยิ้มได้ชี้แจงเรื่องนี้ว่ารู้สึกสงสารอีกฝ่ายพร้อมวอนให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกอย่างที่หนูเล็กทำเป็นเพียงมุกตลกบนเวทีเท่านั้นซึ่งข้างล่างเวทีตลกทุกคนเคารพกันและหลังจากจบรายการก็มีการขอโทษกันอยู่แล้วและตามสูตรของตลกถ้าอยู่บนเวทีก็ต้องมีการอำหยอกล้อกันถึงจะสนุกและทำให้คนมีเสียงหัวเราะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ